สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่นี่ฮะการทดสอบรถ มาสด้า ครับ BT-50 Pro เป็นครั้งแรกฮะในของเมืองไทยด้วยฮะที่เราจะได้ทดลองขับใน รุ่นนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหลายๆคนกำลังรอคอยว่าเมื่อไหร่ มาสด้า จะมาเมื่อไหร่จะมีตอนนี้มีแล้วฮะกระบะมาแล้วตัวนี้โฉมนี้ของจริงเลยครับดีไซน์ที่เขาบอกว่าโคโดดีไซน์ที่เคยอยู่ในรถยนต์นั่งในกลุ่มของไม่ว่าจะเป็น มาสด้า 3 อะไรต่างๆของเขานะฮะตอนนี้ดีไซน์ได้ย้ายมาอยู่ในกระบะคือเบื้องต้นของเขาเนี่ยเท่าที่เห็นภายนอกของเขานะต้องบอกว่าเท่มากครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะถือว่าสวยดูไฮโซใช่แต่แพลตฟอร์มก็อย่างที่รู้กันฮะก็ของเขาก็คือพัฒนาร่วมกับ Isuzu แต่ทีเนี้ยเราจะมาดูว่า ไอ้ดีไซน์ของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันน่าสนใจเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูฮะชุดกระจังหน้านี่ครับ กระจังหน้าถ้าเกิดว่าเราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วฮะก็อยู่ใน มาสด้า ในทุกรุ่นของเขาเป็นดีไซน์ซึ่งเป็นดีไซน์เป็น signature ของเขาแล้วฮะก็โคโดดีไซน์ครับนี่ฮะตัดขอบโครเมียมไฟนี่แทบจะยกมาจาก รถยนต์นั่งของเขาเลยนะดู LED ของเขาดิวงแหวนว้าวไหมอะดูฮะชายล่างก็จะมี ตัวนี้มาให้ฮะ LED เหมือนกันฮะไฟตัดหมอกครับเป็น LED เหมือนกันฮะนี่ฮะชุดกระจังชุดนี้ ดูดีนะโดยรวมแล้วก็เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นดีไซน์เฉพาะของเขาที่เขาตั้งใจที่จะยกให้มันสูงขึ้นนี่ฮะจะเห็นว่าฝากระโปรงเนี่ยจะมีสันตรงนี้เขาบอกว่าเส้นสายของการดีไซน์เนี่ยเขาจะทำให้มัน ใหญ่ขึ้นดูแข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนี่เขาก็เลยออกแบบตรงนี้ถ้าเรามองจากภายในอ่ะจะเห็นชัดเจนมากครับนี่ฮะตรงนี้ต่อเนื่องกันมาถึงนี่เลยฮะเส้นนี้ครับเดี๋ยวเราเดินมาดูด้านข้างครับมีอะไรใหม่บ้างดูอย่างล้อ นี่ฮะ
ผู้ขับขี่เบอร์1เบอร์ 2
นี่ล้อก็ดูเท่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะนี่ฮะตรงกลางจะเป็นพลาสติกนะ ฝาครอบเขาก็ดูดีไซน์เหมือนกันนะมีดีไซน์เก๋ๆซึ่งแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันแต่วันนี้ มันจะมีทั้งขับ2ขับ4ที่เขามาให้ทดสอบแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่า วันที่ขายเนี่ยเขาจะมีรุ่นไหนบ้างที่จะออกมาทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้ก็คือเบื้องต้นมีอย่างนี้ฮะนี่มาดูฮะ ล้อแม็กก็ดูเท่ฮะบันไดข้างมีมาให้ เส้นนี้เราจะเห็นเส้นนี้เขาลากมาตั้งแต่นี่ฮะแก้มหน้าจนถึงด้านท้ายเส้นนี้จะสื่อสารถึงความแข็งแกร่งบางครั้ง หลายๆท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมมันดูอ่อนจังดูหวานจังแต่ถ้าเกิดว่าเห็นเส้นนี้เขาต้องการที่จะสื่อให้เห็นว่าของเขาเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งอยู่ด้วยนะไม่ใช่แค่อ่อนโยนอย่างเดียวฮะเส้นสายแล้วถ้าเกิดมาแก้มนี้โป่งด้านหลังเนี่ยนะฮะซุ้มล้อด้านหลังเนี่ย ถ้าเกิดท่านสังเกตดีๆเนี่ยจะคล้ายๆกับ มาสด้า 3 เหมือนกันตรงนี้นะฮะดีไซน์ตรงนี้จะคล้ายๆกัน คล้ายมากตรงนี้นะฮะครับมาดูด้านหลังเป็นอย่างไรบ้าง นี่ฮะด้านหลังผมว่าถ้าเกิดยืนมองกันตรงๆนะอันนี้ไม่ได้เข้า อย่างนู้นอย่างนี้นะถ้าดูจากเนี่ยส่วนเนี้ย เฮ้ยผมว่ามันคล้ายกับตัวที่เขา develop มานะอันนี้ยังมีความส่วนคล้ายนี่ตรงนี้ก็มีกระจก มีกล้องมองหลังมาให้ครับเปิดฝาท้ายหน่อยมีผ่อนแรงไหม ไม่มีนะ นี่ฮะ พอเปิดแล้วไม่มีตัวผ่อนแรงให้ก็คือลงมาเลย นี่ครับ นี่ฮะ นี่ ตัวนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารนิดนึงเพราะว่ารุ่นนี้ห้องโดยสารเนี่ยเขาถูกใส่ใจรายละเอียดมาเป็นอย่างดีเพราะว่า มาสด้าเขาต้องการให้ ผู้โดยสารเนี่ย ทุกที่นั่งทุกตอนเนี่ย มีความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลงฮะนี่ฮะ นี่ Open Cab นะนี่พอเปิดปุ๊บ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ Open Cab เนี่ยแม้จะเป็น cab หลายๆคนอาจจะกังวลว่ามันจะแคบไหมหรือเข้าออกลำบากไหมแต่ ไม่ลำบาก นี่ฮะ เบาะนั่ง ผมชอบนะเบาะของเขามาสด้าเนี่ย ดูครับ เท่มากดูเป็น bucket seat อะดูห่อตัวดูนะฮะ ขึ้นลงง่ายครับ นี่ฮะตัวนี้เป็นตัว manual นะ6 speed มีวงแหวนมาให้ตรงนี้ฮะ ยกแล้วเข้า นี่ครับ พวงมาลัย3ก้านโอเคไหม นี่ฮะก็ดีไซน์ประมาณนี้ครับ พวงมาลัย3ก้านฮะนี่ฮะท้ายตัดผมว่าพวงมาลัยเขากระชับดีนะ เล็กๆกระชับใช้ได้ อันนี้เป็นตัว manual นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเดี๋ยวเรามาดูนี่ฮะ double cab ของเขาฮะตัว4ประตูว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่มาดูตรงนี้ก่อนเปิดปั๊บอันนี้ผมก็ชอบอีกเหมือนกันคือเขามีมือจับมาให้นี่ ด้านหลังมีมือจับนะตกแต่งภายในห้องโดยสารเป็นโทนสีดำนะเข้าออกเดี๋ยวลองนี่ ขึ้นง่ายลงง่ายนะ ใหญ่ด้วยนี่ฮะ โอ้โหแต่ตัวนี้จะดูพรีเมียมขึ้นมาอีกหน่อยฮะ เบาะนั่งไม่ใช่ดำนะท่านผู้ชม เขาจะออกสีน้ำตาลไม่ไหม้เป็นหนังเบาะหนัง เมื่อกี้เบาะผ้าอุ้ยเท่นะ เอาจริงเอาจริงมาดูข้างหน้าหน่อย นี่ด้านหน้าดูฮะแผงประตู ถือว่าใช้ได้นะ ดูเนียนเลยดูหรูอะ ยังคงเป็นมาสด้าเหมือนเดิมมาสด้าก็ยังคงถ่ายทอดความเป็นตัวตนของเขามาค่อนข้างครบถ้วนครับนี่ครับผมมานั่งข้างใน นี่ พวงมาลัย ก็ กระชับครับนี่ นี่ฮะ ขึ้นลงสี่ทิศทางนะพวงมาลัย นี่ดึงเข้าดันออกได้ฮะ นี่เบาะปรับ8ทิศทาง ไฟฟ้า เขาบอกว่าไอ้ตรงนี้เขาต้องการที่ สื่อสารออกมาก็คือเหมือนกับให้ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะใครก็ตามสรีระขนาดไหนอะพอขึ้นมานั่งในรถแล้วเนี่ย จะต้องขับได้อย่างสะดวกสบายทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะ ใส่ใจเรื่องพวกนี้มากการปรับพวงมาลัยเนี่ยฮะ ขึ้นลงเนี่ยฮะ แล้วก็รวมถึงนี่เบาะ เขาต้องการให้ทุกคนเนี่ยขับได้ง่ายฮะตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะนี่ฮะมีหน้าจอ ขนาดใหญ่มาให้ครับนี่ฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เปียโน key เปียโนครับก็คุ้นๆตากันอยู่ก็มี terrain คอมนี่ฮะ terrain mode มาให้ฮะเป็นปุ่ม terrain พวกขับเคลื่อนสี่ล้อมีมาให้นี่ในรุ่นนี้ ครับ ครับ นี่ฮะ ถือว่าเจ๋งนะส่วนเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมันมี2บล็อกก็คือ 1.9 และ 3.0 มีให้เลือกเหมือนเดิมครับก็ คุ้นๆกันอยู่บล็อกนี้ก็พัฒนามาจากอีซูซุแหละว่ากันตรงๆเขาก็มีให้เลือกทั้ง2บล็อก แต่ว่า อัตราการประหยัดเนี่ยเมื่อกี้ถ้าดูจากชาร์ตที่เขาเปิดเผยออกมาเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวเก่าตัวนี้จะประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น เยอะเหมือนกันฮะเยอะพอสมควรครับหลังจากได้ที่พาเดินดูก็เบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าจะมีรุ่นไหนที่ออกมาขายบ้างก็แต่ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยก็จะมีขับ2ก็ยกสูง Hi-Racer ของเขาฮะแล้วก็มีขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยฮะ สิ่งที่พาเดินชมเมื่อกี้ก็มันมีบางอย่างที่เรายังมองไม่เห็นอย่างเช่นโครงสร้างการเก็บเสียงภายในของเขาเนี่ยเขาบอกว่าได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เกิด สุนทรียะในการขับขี่ขับเคลื่อนเนี่ยอย่างสมบูรณ์แบบไม่ว่าผู้โดยสารจะนั่งตรงไหนเนี่ยก็จะได้รู้สึก สบายในทุกเส้นทางเหมือนกันครับเดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับว่า จะเป็นอย่างไรบ้างถึงแม้จะเป็นแพลตฟอร์มอีซูซุผมก็ยังอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรที่แตกต่างออกไปบ้างไหมหรืออะไรยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ สื่อมวลชนกรุ๊ปแรกเลยผมว่านะเป็นกรุ๊ปแรกของน่าจะประเทศไทยแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง handling กันนิดนึงฮะว่าความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราไป วิ่งสลาลอม ก่อนจะไปดูช่วงล่างฮะ นี่ฮะขออนุญาตนะครับ นี่ฮะ ผมว่าณตอนนี้คือนุ่มอยู่นะ อารมณ์แบบนุ่มๆยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวนี้ลอง วิ่งระยะยาวฮะแต่เบื้องต้นนี่คือสัมผัสได้แล้ว สลาลอมเมื่อกี้ นุ่มครับ พวงมาลัย เล็กกระชับแต่ผมว่ามันลื่นไปหน่อย ผิวสัมผัส ไปเลยครับ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้อยู่ โอ้โห เป็นไงฮะท่านผู้ชมครับ นิ่งฮะ แต่สิ่งที่ชอบก็คือเนี่ยมาสด้าเรื่องของการปรับเบาะและปรับพวงมาลัยที่เขาบอกว่าเขาคำนึงถึงผู้ขับ ก็คือไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นคนขับคนเดียวฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกว่าใครก็ตามที่ขึ้นมาเนี่ยจะต้อง ขับรถเขาได้ สบายทุกคนเขาก็เลยมีการพวงมาลัยเนี่ยก็ปรับถึง4ทิศทางรวมถึงเบาะปรับ8ทิศทางครับเป็นปรับไฟฟ้าด้วยครับ เขาเพื่อที่แบบให้ทุกคนเนี่ยสบาย ตัวช่วยดีใช้ได้ครับ ไม่มี paddle shift โอ้โห โอ้โหเบาะนั่ง กระชับดีมากเลยฮะ นี่ฮะ Feeling การขับผมว่าอารมณ์ก็ ยังไม่ว้าวเท่าที่ควรนะ มาสด้าทิ้ง สไตล์ ยังเป็นอีซูซุอยู่ ก็อย่างว่านะก็พัฒนามาจากแพลตฟอร์มเดียวกันนะฮะ เนี่ย จากตรงนี้ไป ลองอัตราเร่งกันหน่อย แต่ว่าดีไซน์พวงมาลัยเนี่ย ก็คือผมว่าเป็นมาสด้าแหละแต่ว่าคือจากตรงเนี้ยเป็นกลม ตอนนี้ก็มีตัดขอบนิดนึงตัดเหลี่ยม โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ไปครับ ซัดกันยาวๆเลยครับ ท่านผู้ชม อัตราเร่งก็ดีนะก็ขึ้นเรื่อยๆฮะแต่ไม่ถึงกับแบบ ปูดปาดฮะแต่ช่วงล่างผมว่าก็โอเค นิ่งดี โอเค นี่ฮะเรือนไมล์ก็เป็นอนาล็อกทั้งสองข้างเนี่ยฮะ ขอบเป็นสีเงินฮะตรงกลางเป็น TFT แสดงผลข้อมูลทั้งหมดฮะมีความเร็วแบบดิจิตอลให้ด้วย นี่ฮะ โอ้โห รอบครับอันนี้เป็นสัมผัสแรกครับ เอาแบบสั้นๆกันไปก่อน สัมผัสแรกสัมผัสแรกแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่ออีกทีครับถือว่าใช้ได้นะเมื่อกี้อัตราลงอัตราเร่งก็ ใช้ได้ฮะเดี๋ยวมีโอกาส ถ้าเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการน่าจะได้ลองแบบขับแบบออฟโรดกันอีกสักรอบนะผมว่า นี่ฮะ เส้นสายภายในก็โอเคครับมาสด้าก็ ใช้เส้นแนวนอนขนาดกว้างฮะ เพื่อเพิ่มความกว้างแล้วก็มิติแต่ว่าผมว่ามิติของเขานะตอนนี้ที่เห็นก็คือค่อนข้างใหญ่อยู่ใหญ่พอสมควรครับ นะครับเมื่อกี้ได้ลองทดสอบได้ลองขับก็คือถ้าถามผมด้านสมรรถนะเป็นอย่างไรบ้างเราก็คงจะอธิบายกันได้ไม่มากเพราะว่าก็รู้กันอยู่ว่าเขาพัฒนาร่วมกับ Isuzu มาฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย feeling การขับก็จะคล้ายๆกันครับแต่สิ่งหนึ่งก็ รู้สึกได้ก็คือเครื่องยนต์ 3.0 กับ 1.9 เนี่ยมันตอบสนองได้แตกต่างกันพอสมควรฮะแล้วก็เมื่อกี้ขับแล้วก็ feeling ถ้าเกิดให้เทียบกับ BT-50 Pro ตัวเก่าจะรู้สึกยังไง ผมว่า gen นี้นุ่มกว่า smooth กว่าตอบสนองได้ ถึงจะไม่ปูดปาดแต่ก็ไปแบบนวลๆนิ่งๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่า BT-50 เดิมเนี่ยผมว่าค่อนข้างแข็งแล้วก็ดูเดือด การตอบสนองเครื่องยนต์ค่อนข้างดูเดือดพอสมควรฮะแต่ว่ามาเจนนี้ก็อย่างว่าครับก็มีอัตราประหยัดที่เพิ่มขึ้นมาให้ หน้าตาที่ดูดีขึ้นนะฮะ มีดิสหน้าหลังดัมแล้วก็แบ่งแยกชัดเจนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรายังไม่รู้ราคาผมไม่แน่ใจว่าราคาเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ฮะแต่ว่าวันนี้ที่ได้ทดลองขับทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ โดยรวมประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าถามเรื่องหน้าตาเรื่องดีไซน์เนี่ยโดยส่วนตัวผมคิดว่า มาสด้า ทำได้ดีฮะเพราะว่านี่คือ มาสด้า คือโคโดะดีไซน์ของเขาแน่นอนเขาไม่ทิ้งดีไซน์ของเขาฮะแล้วก็ทำได้ดีด้วยหน้าตาดูดีดูไฮโซใช่ละกระบะที่บอกว่าต้องแข็งแกร่งมันก็ไม่แน่เสมอไปเพราะเขาทำให้เห็นออกแล้วว่าเขาสามารถเอาความพลิ้วไหวของเขาเนี่ย มาใส่ในความที่เป็นปิกอัพได้อย่างลงตัวเช่นกันครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าราคาเปิดเมื่อไหร่หรือผมได้มีโอกาสได้ทดลองในระยะยาวๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าสมรรถนะของเขาเป็นอย่างไรโดยละเอียดครับผมขอบคุณมากครับ